สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นของซองสุวรรณเด้อค่ะเพราะว่าของซองสุวรรณแตกทั้งบนและล่างนะคะวันนี้ลาวพัฒนาจะออกสองทุ่มครึ่ง ถ้าใครเป็นแฟนคลับ เรามาติดตามชมหรือว่ามีใครได้ใครปังคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจกับซองสุวรรณหน่อยเนาะค่ะเนาะเอาว่าเป็นหยังถ้าใครยังไม่ได้เนาะค่ะวันนี้เรามาติดตามชมใหม่ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะที่เจอกันเนาะเมื่อคืน ผู้ใดได้เจอกันก็มาดามเมื่อคืนขันเบิงอยู่นี่กะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อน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 ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่ไปเจอกันที่ร้านอาหารเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณกันค่ะว่าวันนี้ จะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเป็นจังใดเนาะดีใจน้ำกับผู้ที่ได้เนาะค่ะคนที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ารัฐบาลไทยเมื่อวานก็ออกไปแล้วเนาะ ของเซียนหนุ่มก็ผ่านก็ปังเด้อค่ะรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็เข้าไปหลายคนเนาะ เอาเราไปติดตามชมของ ซองสุวรรณว่าแนวทางเขาจะเข้าจะปังต่อไหมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดมีไผใดไผตามซองสุวรรณบ่น้อ เพราะว่าของซองสุวรรณเข้าอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้วเข้างวดนี้เข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะ เข้าทั้งบนและล่างนะคะรัฐบาลลาวออกหกหกสี่ ล่างออก สามหก เข้าไปทั้งบนและล่างเด้อค่ะ แล้วถ้าแถวอุบลนะคะแถวอุบลก็ได้ทั้งบนและล่างเด้อค่ะ แถวอุบลกับ ยโสธรเนาะค่ะเนาะ ที่เอาสองตัวหน้ามาเป็นล่างนะคะก็เข้าไปหกสองตรงๆเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะด้วยเนาะ เอฟ ซี โทรมาถามเลยงงบอกว่าอะไรทางอุบลแล้วยโสธรเล่นตัวใดบาจังใดก่อว่าสั้น อธิบายให้เพิ่นฟังจนยาวคือกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางหนองบัวลำพูก็จะเอาสี่ตัวหลังเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เอาสี่ตัวหลังเพราะว่าใกล้ลาวเด้เราเอาสี่ตัวหลังเนาะเราก็เอาสี่ตัวหลังนำด้วยกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะเป็นจังใดเป็นจังใดผู้ใดได้ผู้ใดปังคอมเมนต์มาเด้อค่ะถ้าใครได้ใครปังเนาะ เพราะว่าของเขาเข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เข้าอีกแล้วค่ะเพราะว่าของซองสุวรรณเคยผ่านเคยแตกมาหลายรอบเนาะ งวดนี้เข้าไปเต็มๆดีใจกับคนที่ตามเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจวันนี้เอาใหม่ วันนี้เอาใหม่เพราะว่าประวัติของเขาก็ ข้ามงวดหนึ่งเนาะค่ะเว้นงวดหนึ่งเด้อค่ะ เอ่อช่วงเดือนเจ็ดนี่ บ่เดินปานใดเนาะค่ะมาเดิน ช่วงเดือนเจ็ดมาเดินตอนที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเข้าตัวนี้เนาะ แล้วก็งวดนี้ก็ไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเข้านี่ ทั้งบนและล่าง เอาความจริงมาเว้าเด้อค่ะเอาความจริงมาพูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เอามาเล่าสู่กันฟังผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะเนาะบ่ชอบก็ผ่านตัวเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะก่อนจะไปดูของซองสุวรรณเรามาดูก่อนว่าของ ก่อนจะไปดูของซองสุวรรณเรามาดูก่อนว่าของเพื่อนๆของใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ ของปู่โคราชนะคะของปู่โคราช ห้างวดติดติด เข้าตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับรอติดตามชม ถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่โคราชนะคะคอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะว่ามีใครมั่งเนาะ แล้วถ้าใครอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้ปู่โคราชเพราะว่าเข้ามาแล้วห้างวดติดติด ต้องมีคนตามสักคนสองคนอยู่เนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์อยู่โอ้เข้าเข้ามาทางไลน์ของมาดามอยู่ ว่าตามของปู่โคราชให้น้อยวันวานเนาะ แล้วก็ของชอเชิดชัยลงคลิปให้แล้วนะคะเข้าไปเต็มๆอีกแล้วนะคะสองงวดติดเด้อค่ะสองงวดติดเพราะงวดก่อนหน้านั้นเข้าไปสามตัวตด งวดนี้เข้าไปสามหกตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ลงคลิปให้แล้วใครเป็นแฟนคลับเข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อ ดีใจกับคนที่ได้คนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เราเอาใหม่นะคะ แล้วก็ของอปอยเป็ด เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ งวดนี้ให้มาลงคลิปให้แล้ว ให้มาแค่สี่หางเน้นๆเจาะเจาะเข้าไปติดตามชมได้ ลงคลิปให้ แล้วก็ของหลวงพี่แขกแฟนคลับหลวงพี่แขกถือว่ายังไม่หลุดนะคะ ให้มาแค่สี่หางตัวรูดมาทั้งบนและล่าง ถ้าใครรูดสบายสบายเลยเนาะค่ะเนาะแล้วจับคู่ให้สี่หกออกสี่โอ้ยจับคู่ให้สี่เจ็ดออกสี่หกหกสี่เนาะค่ะเนาะอ่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชมยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็ของเซียนหนุ่มก็เข้าไปแต่สามตัวรูดนะคะ ถ้าใครรูดสามก็ผ่านเนาะถ้าใครกลับหัวนะแฟนคลับของเซียนหนุ่มถ้าใครกลับหัวก็ผ่านอีกเนาะค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี บอกกลับหัวเจงขนาดเด้ เอฟ ซี มาดามก็ได้เนาะน่ารักมากๆแล้วก็ของเลขมีที่มาเข้าไปแต่ตัวรูดหกมาทั้งบนและล่างจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะมีแต่หกศูนย์เนาะไม่มีหกสี่อ่ะรอติดตามชมถ้าใครอยากให้ตามของใครคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะอยากให้ตามของใครคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ของลุงส่งก็เข้าไปแต่สี่เด้อค่ะรูดสี่เนาะจับคู่ให้ไม่ถึงนะคะแล้วก็ของปูศูนย์เจ็ดก็เข้าไปแต่สามนะคะจับคู่ให้ไม่ถึงเหมือนกันเนาะค่ะอ่ะชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์ก็เข้าไปแต่ตัวรูดสี่นะคะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะอ่ะรอติดตามชมถ้าใครอยากให้ตามของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามให้เด้อค่ะเด้ออ่ะทีนี้เรามาดูของซองสุวรรณว่าเขาจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนาแปดกับเก้า สองตัวหกหางแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปด เก้าเก้า สามตัวสี่หางแปดเก้าสาม แปดเก้าสี่ แปดเก้าห้า แปดแปดเก้านะคะตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะเอาผู้ผู้แคปหน้าจอบ่เป็นเขียนเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า สามตัวเน้นสองหาง แปดเก้าสาม แปดเก้าห้า นะคะ อ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะเนาะฮานอยเขาแตกสามตัวเด้อค่ะเข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปให้แล้วเนาะฮานอยจะมีกันทุกวันนะคะ ที่ช่องมาดามชาแนลช่องใหญ่นะคะ ช่องเดิมค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะถ้าใครได้ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเด้อค่ะ ถ้าใครได้ใครหมานผู้ใดปังคอมเมนต์เข้ามาหรืออยากให้ลงของใครก็คอมเมนต์เข้ามา คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ขอให้ได้คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ